นี่กว่าเขากว่าจะได้นี่เขาไปแย่งกับคนอื่นมาเลยนะ
คืออะไร
ทุเรียน
ของลดราคา
ตัวใครสั่งใครสอนเนี่ย
เราจะมาเพิ่มมูลค่าให้กับขนมปังพวกนี้
เฮ้ยเพิ่มได้ด้วยเหรอวะ
ให้มันแบบพรีเมียม
กระดาษนี้เขาทำมาจากเปลือกข้าวโพด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะใช่
แต่ว่ามันใช้กับฟูเกตอะ
ตัว นี่ดูเขาได้อะไรมา
ว้า
ถือ
อะไรอ่ะ
นี่กว่าเขากว่าจะได้นี่เขาไปแย่งกับคนอื่นมาเลยนะ
คืออะไร
ทุเรียน
ของลดราคา
ตัวใครสั่งใครสอนเนี่ย
ไอ้เหลืองเลย
ป้ายเหลืองป้ายเหลือง
อุ้ยน่าเกลียด
ไปยืนรอเลยนะ
นี่ลาขึ้นแล้วมันไม่สมศักดิ์ศรีของเรานะตัว
คุณซื้อของป้ายเหลืองมาเหรอ
เฮ้ยมันไม่สมศักดิ์ศรี
คุณ chuchat เตะเข้าจากไลน์กลุ่ม
มึงเอากูออกจากกลุ่มทำไม
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณซื้อของ
ไม่ได้เราทำตัวแบบนี้ไม่ได้เราไฮโซ
เบเกอรี่ถ้าจะกินให้ไปรอหลังร้าน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็เอามาทิ้ง
มึงเลิกหน่อยก็ดีมั้ง
ดีกว่าป้ายเหลืองอีก
ไม่เอาเหลืองเอาทิ้งเลยบ้าไม่ได้เพราะว่าตัวรู้เปล่าตอนนี้นี่เรามีแล้วเรามีโปรเจกต์อาชีพใหม่แล้ว
อะไรวะ
กายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
ทุกวันนี้ยังทำกันไม่ทันเลยมึงเพิ่มอาชีพอีกแล้วเหรอ
เพิ่มดิพี่คนเรามีอาชีพเดียวไม่ได้
นอนวะ
มีอาชีพเดียวไม่ได้นี่หนูวางแผนไว้แล้วคิดไว้แล้วเดี๋ยวพี่น้องนะคะไปยืนรอแถวแถวแถวของห้างร้านต่างๆนี่เห็นไหมครัวซองเห็นไหมขนมปังพวกครัวซองพวกอะไรพวกเนี้ยที่เขาติดป้ายเหลืองหรือว่าอะไรแล้วพี่ไป คว้านลดราคาเราจะมาเพิ่มมูลค่าให้กับขนมปังพวกนี้
เฮ้ยเพิ่มได้ด้วยเหรอวะ
ให้มันแบบพรีเมียมเราจะมาเพิ่มพรีเมียมอัปเกรดเข้าไปแล้วเราถ่ายลงโซเชียลเลย
จริงเหรอทำยังไงวะ
ใส่โบวางอินเตอร์
เห็นเปล่าเคยเห็นของพ่อเปล่า
เคยเหี่ยวใช่
ไม่ใช่
โคตรพ่อโคตรแม่
เคยเห็นเตารีดโบราณของพ่อเปล่าเตารีดถ่านนะ
ไม่อยู่แล้ว
เอามาทำอะไรพ่อขายแดกไปหมดแล้ว
ขายไปแล้ว
จริงปะเนี่ย
ยังพอมีอยู่มั้งเดี๋ยวต้องไปคุย
มันเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะ
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
เพราะว่าเราจะเอาเตาถ่านเนี่ยมานาบไงแล้วมันก็กลายเป็นแบนๆแล้วมันก็พรีเมียมเลย
มันจะเป็นครัวซองพรีเมียมโดยที่ใช้เตาถ่านโบราณของพ่อ
ใช่ตัวนี้ไม่เข้าใจเขาอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
แล้วกูหนีก็ได้แล้ว แล้วก็ใส่หม้อทอด ยากไงวะ
เอ้าเข้าใจยังคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำขนมปังพรีเมียมนะคะแล้วเราก็จะใช้ ของที่พ่อมีนี่แหละ
มันพรีเมียมตรงของโบราณนี่เลยใช่ไหม
ไปดูกันไปเตรียมของกันเลย
งั้นเราก็ต้องเข้าสู่ระบบการขโมยแล้วสิ
ใช่แล้วสายลับไป
ได้เวลาฮีโร่
นี่คือสายลับคิงคองนะคะที่อาศัยอยู่บ้าน ozrealman
เฮ้ย อีกตัวไง
สายลับอีกคนนึง
ตัวอะไรอ่ะ
กำลังเล็ง
ขอลายเส้นหน่อยครับขอลายเส้นหน่อยครับเล่นกับพี่เมย์ใช่ไหมล่าสุดอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
ขออนุญาตด่าผัวแป๊บนึงนะคะ
อยู่หรือเปล่าเฮียล่าสุดขายแดกไปหมดแล้วด้วยหลังๆร้อนตังคว้าอะไรได้ขายหมดเลยนี่มาดูสิทุกคน
เฮ้ย
นี่มี
ทองเหลืองนะ
ใช่อันนี้
ทองเหลืองอันที่เราเคยเอามาทำสเต็ก
ถูกต้องพ่อล็อกแล้ว พ่อรู้
กุญแจไม่มีด้วยอ่ะ
พ่อรู้ทัน เฮียห้องบ้านล็อกเอางี้แล้วกันเดี๋ยวไปถามลุงเฝ้าบ้านหน่อยดีกว่าลุงคนเฝ้าบ้านใช่ไหม ลุงเห็นกุญแจเปิดห้องไหมเปิดตู้อ่ะผมจะขโมยเตารีดที่ผมบอกตรงๆแล้วเนี่ยผมจะขโมยผมไม่ใช่โจรนะถ้าประชาชนเขาไม่บอกหรอกแต่ผมมาบอกแล้วว่าผมจะขโมยเตารีด
มาอย่างโจร
กุญแจอยู่ไหนนี่ผมบอกตรงๆเลยนะขอดีๆด้วย
50
50ได้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงต้องจ่ายกูก่อน
แต่ผมไม่ใช่โจรนะลุงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจมึงไอ้ยิ่งกับโจรไอ้สัตว์
โจรบ้าเลยแว่นกูตำรวจ
ผมไม่ได้ขโมยนะ50 50
มึงจะไปทำอะไรบอกก่อนบอกลุงก่อน
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่า หรือว่ามึงจะให้ด้อยคุณค่า
เพิ่มเดี๋ยวลองดู
มึงเอาออกมานี่ไม่เคยเพิ่มเลยเป็นด้อย
เพิ่มมูลค่าลองดู
นี่มึงบอกว่าเพิ่มมูลค่าเนี่ยกูไม่มั่นใจมีแต่ด้อยคุณค่า
เอามาทำเป็นของกิน
เอ้ยไม่ เล่นแม่แต่ละอย่าง
ไปเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะไปขโมยไปขันเปิดไว้เอาใหม่นะ
หมีมาหาหมูหมูเห็นหมี 18.1.2 A ครับ2 H 8
มา
เฮ้ยตัวมหัศจรรย์ ตู้เปิดรอรับเราเลยอะ นี่ครับทุกคน นี่
เลยพี่
จุดเตาจุดเตา
จุดเตา เราจะทำขนมปังที่มันดูเหมือนว่าเหมือนจะไม่มีมูลค่าแล้วเนี่ย
มึงจะย้ายทันใช่ไหม
ทันเร็ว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  เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นแบบไร้สาย
มั่นใจใช่ไหม
มันสามารถยกไปได้เลยไงไม่มีปลั๊กนี่คือขนมปังนะคะบอกเลยว่าอันนี้เป็นขนมปังที่ เป็นของดีนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ของที่ลดราคานะนี่คือของดีจริง
พรีเมียมเลยเหรอ
อันนี้ของดีเหรอ
พรีเมียมพรีเมียม
ทำไมเขาห่อพลาสติกเหมือนอะไรรถเลยวะ
พรีเมียมเลยเหรอ
รออบแต่ว่าการอบเนี่ยเราไม่ต้องการเราจะใช้การนาบ
เราไปขูดหน้ากันไหมเมื่อรอบที่แล้วไปทำไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
กูบอกแล้วใช่ไหม
เตือนแล้วนะ
กูบอกแล้วใช่ไหม
อาถรรพ์ของเตารีด
มันคืออาถรรพ์
มึงเอาออกนอกตู้ปั๊บพายุ
นี่มึงดูนี่เนี่ยทำอะไรลงไปอะไรเนี่ย นี่แค่หยิบออกมาจากตู้ ยังไม่ได้น้ำขนมปังน้ำลงท่อไม่ทันเลย
คุณผู้ชมครับไม่แน่ว่าอาจมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้
รู้สึกช่องโบโยชิทำอาหารแต่ละครั้งเนี่ยตั้งใจว่าทำให้มันออกมาดูดีแล้วก็น่ากินนะแต่พอทำไปสักพักเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน
ตอนเราทำดอกไม้เราก็ทำมันน่ากินนะ แต่เราจะตายเฉยๆ เราจะตุยเฉย
ๆขนาดดอกไม้
EP ที่แล้วเป็นยังไงแดกดอกไม้มีพิษกันซะแล้ว
เอาดอกชวนชมมากินดอกชวนชมมีพิษอันตรายอีก พร้อมยัง
พร้อมไหนการเพิ่มมูลค่าของเราเป็นอย่างไร
อันนี้นะคะก็คือขนมปังที่เราไปซื้อนะคะ ตามร้านต่างๆมาเลย
ราคา
แต่มันดู basic เกินไป
ราคาเท่าไหร่5 บาท 10 บาท
ไม่จริงอ่ะ40
เนี่ย
60 เนี่ย20 บาท
โอ้ว้าว very good
แต่เราจะทำให้พรีเมียมมากขึ้น
ยังไง
เป็นแบบว่าธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาเตารีดนาบลงไปให้มันแบน
ต้องเป็นเตารีดไก่โบราณด้วยนะ
ใช่นาบให้แบนปุ๊บแล้วเดี๋ยวโรยน้ำผึ้งลงไปถ่ายรูปเก๋ๆลงอินสตาแกรม
จริงเหรอ
คนอินสตาแกรมก็มาซื้อเรา
เฮ้ยมา
มา
ทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ห่ออย่างนี้เหรอ
ได้
แล้วทำไงกดป่ะใช้เตารีดกดเลยใช่ไหมไป ไฟไม่ลุกนี่
เป็นไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาต้องรูดด้วยเหรอวางเฉยๆ
วางเลยหน้าไปเลย
กดไว้อย่างเงี้ยมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่า
เราแล้วดอกไม้ไม่ตายเรานี่ตายแน่นอน
มึงแช่งกูแล้วเนี่ย
ดอกไม้คิดยังทำอะไรแต่ยังไม่ได้เลยเหรอ
พ่อดูนี่ขนมปังซื้อจากอเมซอน60 บาท อันนี้เซเว่น20 บาท แล้วเราเอามานาบด้วยเตาของพ่อ
ดู
เพิ่มมูลค่าเป็นพรีเมียม
โอ้โหเฮ้ยกรอบนี่หว่า
อีกทีนึงอีกทีนึง
ต้องด้านนี้ต้องด้านนี้
แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันอร่อยขึ้นแค่ไหน
มันกรอบเลยใช่ไหม
เออมันกรอบเลยเว้ย
ตอนนี้ทุกคนได้กลิ่นอะไรไหม
กิน
เลย
กระดาษเขียนไขไหม
ไม่อ่ะพอเลย
อ่ะ
มาดูกัน
จาก 2,000 นี่จะเหลือ200หมดแล้วนะ
ว้าวกรอบเลยกรอบเลยอุ้ย
เป็นไง
เฮ้ยแล้วมันเป็นการแบนแบบที่ไม่ใช่มือกดนะ แบนแบบ
เฮ้ยหอมหอมเฮ้ยหอมว่ะหอม
เฮ้ยกูว่านี่ไม่ต้องโรยหรอก สดๆเลย
กินสดๆเลยไหมล่ะ
ลองเลยดีกว่ากับชิ้นแรกหอมขึ้นหอมขึ้นจริงอันนี้
น
มข้นหวานไหม
กรอบปะ
ก็ลองดูพี่ลอง
เป็นไง
ลองเป็นไงพ่อ
อ๋อเฮ้ยหอมดีว่ะ
เหมือนครัวซองที่แบนแล้วก็ร้อน
เฮ้ยเข้าท่ากว่าเดิมหน่อยนึงนะ
มันหอมนะกลิ่นมันขึ้น
ไม่
กลิ่นเลยข้างใน
มันหนึบขึ้น ถ้าไม่นานมันจะกรอบ
กูก็ว่ากูครัวซองเหลือง มึงจะต้องไปหาหัวไก่ทองเหลือง แล้วก็มานั่งเผาถ่าน
เพิ่มมูลค่า
ผมอยากลองคอฟเฟิล
ได้เลย
มันเพิ่มไปเท่าไหร่เย็บจาก20เพิ่มไป18ใช่ป่ะ
ไหน อันละ120 บาท
ผมอยากลองคอฟเฟิลมากเลยคอฟเฟิลเนี่ยเดิมแป้งมันเหนียว มันน่าจะกรอบ
มันเพิ่มเพราะว่าเราเนี่ยถ่ายคลิปลงอินสตาแกรม
ดูมีไฮโซ กินคู่กับสตาร์บัค
กดถูกใจเขาเรียกว่าดูเป็นพรีเมียม
อันนี้ก็คือขนมปัง
มากระดาษร่วงแล้วไม่เป็นไร
โอ้ยกูไม่กินเด็ดขาด
พรีเมียมสุด
บ้านมึงพรีเมียมขนาดนี้เลย
กระดาษ
ๆเอาละนี่พี่หน่อง request มาอยากให้ลองคอฟเฟิล พ่อดูครอบด้วยเตารีด
อุ้ยกระดาษเด้งขึ้นมาเลย
คอฟเฟิลนี่เอาให้กรอบแบบได้เลย
กระดาษเด้งขึ้นมาเลยนี่
หน้าไปเลยหน้าเป็นงั้นเลย
คอฟเฟิลนี่น่าจะ
ถ่านหมดเปล่าถ่านหมดเปล่า
เพิ่มถ่านไหม
ถ่านด้วย
ต้องใช้นี่เอาพัดลมเล็กพัดลมเล็กพัดลมเล็กอยู่ไหน
พัดลมเช็ด
นี่
เราปิด body แล้วเป่ารูข้างๆไหม เร่งคุณเพิ่มอุณหภูมิไหม
เดี๋ยวพ่อไม่ต้องขายผ้าแล้วพ่อเปิดร้านเนี่ยเตารีด
ขายเบเกอรี่
ของโบราณให้เขามาเดินชมของโบราณของพ่อเปิดเป็น museum เลยดีกว่า
นี่ทำหลุดไป
น่าจะเสร็จแล้ว
นี่เหงื่อแตกเลยนี้
อันนี้คือวอฟเฟิล
โอ้โห แบนแน่แน่แบนแน่ไอสัตว์เอาไม่ออกเลยทีนี้
ทำได้ทำได้
เฮ้ยแล้วมันมีอะไรออกมาวะน้ำผึ้งเหรอ
เนยน้ำตาล
ละลาย
มีน้ำตาล
อ๋อตอนนี้ไม่ได้มีแต่เนยน้ำตาลแล้วพี่น้องมีกระดาษด้วย
อันนี้ food grade กินได้กระดาษไขอ่ะ
กระดาษนี้เขาทำมาจากเปลือกข้าวโพด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะใช่
แต่ว่ามันใช้กับ food grade อะ food grade อะ
เอาเก็บไปกินคนเดียวเลยครับ
เพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าหน่อยอ่ะพี่น้องลองเลย
เบียร์แท้
แบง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 
ทิ้งให้เย็นนี่มันจะกรอบไหม
ไม่กรอบไม่กรอบ
ลองพัดลมเป่าเลย
อาจจะกรอบ
เป่าพัดลมเลย
เฮ้ยกรอบกรอบเพราะว่ามีน้ำตาล
อาจจะกรอบ
กรอบ
รสดีไหมตัว
ยี่คอปเปอร์โคตรอร่อยเลย
เพิ่มมูลค่าไหม
อร่อย
ว่าคอปเปอร์อร่อยสุดละ
อันนี้ดี
เฮ้ย
อร่อยจัด
อันนี้ดี
ดีว่ะ
แล้วมันกรอบด้วยทุกคน
เฮ้ยคอปเปอร์จะนิ่ม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกินแล้วครัวซอง
ลองเป็นเขาเรียกว่าครัวซองของอเมซอน
นี่เหรอ
ใช่
ธรรมดาเลยนะ
อร่อยอร่อย
เราจะทำเป็นครัวซองพรีเมียม
แต่วันนี้รู้สึกว่ามันอร่อยว่ะ
กรอบ
น้ำมันกรอบ
มันหนึบใช่
ถ้าไม่ได้เตารีดพ่อนี่ก็ไม่ได้นะเตารีดธรรมดารีดไม่ได้เพราะว่ามันตัดอุณหภูมิมันมีเทอร์โมสตัทพอร้อนถึงอุณหภูมิหนึ่งมันจะตัด
อันนี้
แล้วมันจะทำให้หน้ามันอ่ะไม่ไหม้
ถ้าเราไปขายตามตลาดนัดนะแล้ววางแบบเนี้ยดูน่าสนใจนะ
เขานี่ดูอย่างเดียวเขาไม่ซื้อ
ฟรีไม่เอาเลย
เขาดู น่ากินแล้วก็เดินไป
เขาต้องอยาก
ชิมสรุปเลยว่าอร่อยตอนนี้ทำเนี่ยไม่ได้มีครัวซองรวมมาให้ดูเลยทำแดกอย่างเดียวเลยคอฟเฟิลอยู่ไหน
หมดแล้ว
แดกหมดแล้วครัวซองเซเว่นอยู่ไหนแดกหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยนี่จับไม่ได้นะทุกคนนะร้อนมากเลยนะ
เขาเผลอกระดาษละลายใส่ไปแล้ว
นี่โอ้โหแม่เจ้าว้าวปลาหมึกบดพ่อ
ร้อนมาใบไม้
ดึงปึ๊บ
โว้วยืดควันขึ้นเลยอ่ะดูควันดิ
ปลาใบไม้
เขาเรียกเป็นวิธีการอุ่นอีกแบบ
ขอชิมเลยดีกว่า
นี่เป็นชีส
ไอ้ยะ
ชีสเนี่ย
ตากล้องไม่ไหวจริง
ไม่ไหวแล้ว
อร่อยไปแล้วเฮ้ยไปแล้วนะ
น้ำตกไป
รู้สึกเหมือนเนื้อมันเบาๆเลย
ลองอันนี้คือขนมปังเผือกนะคะทุกคนอยากจะรู้ว่ามันจะมาเป็นแบบ
ขนมปังกรอบหรือเปล่า
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าอร่อยขึ้นมานี่เด็ดเลยนะอันนี้17 บาท
ตาตาดูว่ามันเป็นวิธีเอาน้ำมันเนยออกมาจากขนมปังวะ
นี่ไงพี่เผือกทั้งนั้นเลย
เหมือนมันโถเลยว่ะ
พี่เผือกทั้งนั้นเลย
หาเผือกเผือกแป้ง
ผิวเผือกขนมปังไม่เหมาะบอกเลย
ต้องครัวซอง
มันจะทำให้เนื้อมันแน่นเกินไป
ต้องครัวซองวอฟเฟิล
ใช่
ไป
เดี๋ยวใหม่พี่หน้า
บ๊ายบาย